ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะสำหรับปีเสือทองปีนี้นะคะ ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านเฮงเฮงเฮงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ จัดของเข้าใหม่หายากให้ถึง สอง รุ่น สอง สไตล์เลยค่ะ กับ BMW X สี่ xDrive M Sport สองจุดศูนย์ ดีเซลค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีแดงสุดสวยมาก ๆ เลยนะคะ เป็นสีแดง Melbourne Red ค่ะ และอีกหนึ่งคันค่ะ สวยไม่แพ้กันกับ BMW X สาม xDrive M Sport นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เช่นกัน มาพร้อมกับสีน้ำเงินสุดสวยค่ะ Phytonic Blue สวยเด่นสะดุดตามาก ๆ เราไปดูความสวยแล้วก็ความแตกต่างของทั้งสองคันนี้กันดีกว่านะคะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะกับ BMW X สี่ xDrive M Sport ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ความสวยของเขาไม่แพ้คันไหนๆเลย ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะคะสำหรับ บี เอ็ม X สี่ คันนี้นะคะ ตัวรถเขาจะมีลักษณะเหมือนตัวคูเป้ ลักษณะรถจะขนาดพอดีกับตัว จี แอล ซี Coupe ของ Mercedes-Benz ของเราเลยค่ะ และจุดเด่นและความสวยที่แตกต่างนั่นก็คือสีแดงของเขา คันนี้เป็นสีแดง Melbourne Red นะคะ เป็นสีแดงที่สวยเด่นสะดุดตามากๆ แล้วก็หายากมากด้วยค่ะ มีไม่กี่คันนะคะ และนานๆจะได้มาสักหนึ่งคัน คันนี้ถือว่าออปชั่นจัดเต็มเช่นกัน เรามาเริ่มดูที่ความสวยของเขาเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำค่ะ มีชื่อเรียกด้วยนะคะ นั่นก็คือ BMW Individual High Gloss Saddle Black นั่นเองค่ะ มีทั้งตัวกระจังหน้ากระจกมองข้างนะคะ รวมถึงขอบประตูทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นตัว High Gloss Black แบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ และยังมีในส่วนของตัวระบายอากาศด้านล่างนะคะ เวลารถที่ขับด้วยความเร็วสูงๆ ตัวนี้นะคะจะช่วยลู่ลมค่ะทำให้ไม่เกิดแรงต้านระหว่างขับขี่นั่นเอง โดดเด่นด้วยดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่นะคะ ที่มีลักษณะยาวทำให้การส่องสว่างเวลาขับนะคะ ดีเยี่ยมมากๆ ถัดมาดูล้อบ้างดีกว่า ตัวล้อของเขาคุณผู้ชมเป็นล้อ M ตัว double ด้วยขนาด สิบเก้า นิ้ว ตัวล้อของเขานะคะ จะมีขนาดพอดีกับตัวรถมากๆ ถัดมาสัญลักษณ์ตัว M Sport ค่ะ บ่งบอกถึงความหรูหราความทันสมัยความตัวสปอร์ตของเขามากๆ และสัญลักษณ์ตัว xDrive สองจุดศูนย์ ดี คันนี้นะคะ บ่งบอกว่าเขานะคะเป็นการขับเคลื่อนสี่นะคะ แต่ว่าระบบอัจฉริยะของเขาค่ะ จะเป็นการกำหนดเองนะคะ ว่าตัวรถคันนี้จะขับ สี่ แบบ full time หรือว่าจะจ่ายกำลังตามสภาวะท้องถนนแล้วก็กำลังเครื่องยนต์ด้วยค่ะ กระจกสีดำตัดกับรถสีแดงสวยเช่นกันใช่ไหมคะ คันนี้มีระบบ Comfort Access ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถโดยไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมากดค่ะ และลักษณะตัวรถนะคะนี่เลย จะเป็นแบบคูเป้ roofline นะคะ slope ไล่ลงมาจนถึงด้านท้ายเลยทีเดียวค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถคันนี้เป็นอย่างมาก และดีไซน์ด้านท้ายตัวไฟท้าย สวยมากๆเลยค่ะผู้ชม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมชื่อรุ่น มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่นั่งอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนของตัวม่านบังสายตา ไม่ให้ผู้โดยสารด้านในนะคะ มองเห็นความรกด้านหลังค่ะ ถือว่านะคะเป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีเช่นกัน และพื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จัดสรรวางเป็นช่องไว้นะคะสำหรับใส่ของ และรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ตอนนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วค่ะ ข้อดีนะคะนั่นก็คือทำให้ตัวรถไม่หนักแล้วก็ไม่กินน้ำมันและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีแพงด้วยค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สี่ สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยค่ะ และเกียร์อัจฉริยะของเขานะคะ เป็นเกียร์ Steptronic แปด speed นั่นเองค่ะ ดูผิวเผินนะคะ ใครๆก็รู้ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถแบบ เอส ยู วี นั่นเองค่ะ แต่คันนี้นะคะเขามีเจาะจงพิเศษ นั่นก็คือตัวรถของเขาเป็นแบบ เอส เอ ซี นั่นเอง นั่นก็คือการย่อมาจากตัว Sport Activity Coupe คือเขานะคะจุดประสงค์นั่นก็คือต้องการให้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ จะเป็นคุณผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นแนวสปอร์ตค่ะ หรือว่าคุณผู้หญิงจะเป็นแนว smart ก็สามารถใช้รถรุ่นนี้ได้นะคะสำหรับภายในนะคะเบาะทรงสปอร์ตมีปีกเบาะเบาะตัวหน้าของเขาฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ค่ะ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลค่ะ สามารถปรับการตั้งค่าแล้วก็ควบคุมได้ด้วยระบบ iDrive นะคะ มี Navigation มีโหมด Media มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยค่ะ มีที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะคะ คอนโซลด้านหน้าสามารถพักมือได้สบายๆ และยังมีในส่วนของตัวล็อกสมาร์ทโฟนค่ะ ไม่ให้ลื่นไถลเวลาขับขี่ด้วยนะคะ คอนโซลตรงนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียม ให้ความทันสมัยมากๆเลยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับในโหมดของตัวสปอร์ตแล้วก็โหมด Eco ด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M Styling Wheel Multifunction นะคะ มีตัว Paddle Shift แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ สามารถปรับแยกอิสระได้อย่างสบายเลยนะคะ และพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ คันนี้ X สี่ X-Drive นะคะจะเป็นลักษณะแบบตัวคูเป้ แต่ราคานะคะก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะคะ ลองสังเกตดู Headroom นะคะ ก็ยังพอมีพื้นที่เหลือค่ะ ไม่ได้อึดอัดมากเลยนะคะ และเขานะคะยังมีในส่วนของตัวที่พักมือสบายๆ มี belt นิรภัยทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา สามารถวางพักแก้วน้ำชิลๆได้ด้วยค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เขานะคะวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเลยนะคะ ราคาพิเศษมากๆ ออกห้างใหม่คันนี้เกือบ สี่ ล้าน ราคาพิเศษสุดๆเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนกับอีกเก้าหมื่น บาท และยังมี warranty BMW บี เอส ไอ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง อุ่นใจหายห่วงเรื่องค่า maintenance ต้องคันนี้เลยค่ะ ต่ออีกหนึ่งคันเลยนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะกับ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีน้ำเงิน Photonic Blue สุดสวยค่ะ สีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งตัวท็อป M Sport รอบคัน ด้านหน้าสวยเด่นสะดุดตามากๆ ด้วยกระจังหน้าแบบไตคู่ ด้านในนะคะจะเป็นฟังก์ชัน Active Airstream นั่นเองค่ะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ สามารถเปิดปิดได้ค่ะ ตัวรถนะคะเขาจะคำนวณการใช้งานของตัว Aerodynamic นี้เองนะคะ ว่าจะเปิดหรือว่าปิดระบายความร้อน หรือว่ารถใช้กำลังเร็วๆนะคะ การใช้งานของเขาควบคุมได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และไฟหน้าของเขาสวยเด่นมากๆ เป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ระบบ BMW Adaptive แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งสามารถนะคะเลี้ยวตามพวงมาลัย ปรับสูงตามอัจฉริยะนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มความส่องสว่างได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ และลองสังเกตตัวไฟตัดหมอกแบบใหม่ของเขาค่ะ เป็นแบบ Fog Lamp แอล อี ดี สวยมากๆเลยนะคะ ตัวล้อคันนี้จะเป็นล้อ M Double Spoke สิบเก้า นิ้วค่ะ มีสัญลักษณ์ M Sport มีตัวระบายอากาศจากด้านหลังล้อด้วยนะคะ ตัวรถค่ะจะเป็นแบบ เอส ยู วี มีขนาดใหญ่แล้วก็ทรงพลังมากๆ และดีไซน์ด้านท้ายคันนี้นะคะ จะเป็นแบบท้ายตัดค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ชื่อรุ่นเขาจะอยู่ทางด้านขวา X สาม ค่ะคุณผู้ชม ด้านล่างเป็น diffuser แบบปลายท่อคู่ สามารถออกได้ทั้งสองท่อเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่เก็บของกว้างขวางมากๆ เช่นกันลองดูโหยขึ้นไปนอนได้เลยค่ะ มีม่านบังสายตาด้วยนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยระบบออโต้ค่ะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเปิดปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แถมพื้นที่เก็บของด้านหลังเพิ่มเติมมีโช้คอัพด้วยค่ะ สบายมากๆ หลายๆคนนะคะที่ใช้รถรุ่นอื่นเราไม่ได้มีตัวโช้คตรงนี้ เชื่อว่าเอาออกแล้วก็วางลืมทิ้งไว้ที่บ้านแน่นอนเลยค่ะสำหรับใครนะคะสนใจคันนี้รีบเข้ามาดูเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ X สาม สวยมากๆเลยค่ะ ภายในเป็นโทนสีดำเริ่มตั้งแต่ที่เบาะทรงสปอร์ตเลยนะคะ เบาะด้านหน้าฝั่งคนขับสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยค่ะ แถมยังมีตัว ramp นะคะ ดันกระดูกด้านหลังค่ะ เวลาเราขับรถทางไกลนะคะ ลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยเป็น M Power Steering Wheel ค่ะ จุดเด่นเลยค่ะคุณผู้ชม หน้าจอของเขาเป็นจอ Communication ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และจุดเด่นของตัว บี เอ็ม นะคะ แน่นอนว่าเขาทัชสกรีนได้ สามารถสั่งการด้วย Gadget Control ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าสามารถเร่งเสียงดัง หรือว่าเบาเสียง หรือว่าสไลด์หน้าจอนะคะ เราตั้งค่า แอดการตั้งค่าได้เลยค่ะ มีการตรวจดู Vertical ได้นะคะ ว่าตัวรถคันนี้ถึงเวลา service แล้วหรือยังนะคะ หรือว่า service ไปเมื่อไหร่ การใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆ พื้นที่เก็บของด้านล่างสวยแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ พร้อมกับชื่อรุ่น X สาม ติดอยู่ ด้านในค่ะมีจุดเด่นที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือตัว Wireless Charger โหมดการขับขี่นะคะ มีโหมดสปอร์ต โหมด Comfort แล้วก็โหมดตัว Eco ค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ลองดูที่แดชบอร์ดคนขับนะคะ ตัวแดชบอร์ดก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบนะคะ ไปตามโหมดที่เรากดด้วยค่ะ ถือว่าอัจฉริยะมากๆแดชบอร์ดคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเช่นกัน โชว์นะคะ ในส่วนการใช้งานต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ และหลังคาคันนี้ลองดูสิคะคุณผู้ชม กว้างมากๆ คันนี้นะคะ เป็นหลังคาแบบพาโนรามา ซึ่งเป็นหลังคาแก้วเต็มบานแบบเต็มบานจริงๆ สามารถเปิดในส่วนซันรูฟด้านหน้าได้ แต่ด้านหลังก็ได้รับถึงสุนทรียภาพของความเป็นกระจกแก้วทั้งบานเลยค่ะ ใหญ่กว่า Mercedes-Benz อีกด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เราดูด้านนอกคิดว่าต้องกว้างกว่าตัว X สี่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเข้ามานั่งกว้างกว่าจริงๆ ทั้งพื้นที่ legroom แล้วก็ headroom ยิ่งมีตัวหลังคาพาโนรามาเป็นหลังคาแก้วแบบนี้ แล้วเปิดรับลมแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้ตัวรถโปร่งโอ่โถงมากยิ่งขึ้น และมีแอร์ด้านหลังค่ะ Climate Control ค่ะ เป็นโซนที่ สาม ที่แยกจากด้านหน้านะคะ เขาสามารถปรับได้ทั้งอุณหภูมิ แรงลมนะคะ แล้วว่าเลือกเป่าได้ด้วยค่ะ ว่าจะเป่าหน้าเป่าตรงขาเป่าอะไรเงี้ย เลือกได้ตามความชอบเลย มีไฟ Ambient Light นะคะ ปรับได้ หก เฉดสีด้านหลังก็มีแซมมาให้ด้วยค่ะ และคันนี้ได้เครื่องเสียง Harman Kardon Sound ด้วยนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับคันนี้ BMW X สาม xDrive M Sport ยี่สิบ ดี เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ และคันนี้นะคะมี Warranty BSI ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ กับราคาสุดพิเศษมาก ๆ ที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านห้าแสนกับอีก เก้าหมื่น เท่านั้น รีบเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับตรุษจีนนี้เฮงเฮงต้อนรับเทศกาลแบบนี้ต้องรถสองคันนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ